ทุกคนเคยเจอคำถามที่ถามว่าถ้าคุณหลงป่าของหนึ่งชิ้นที่คุณจะเอาติดตัวไปด้วยคืออะไร พัดลมไฟฉาย power bank คำถามอะไรประมาณนี้ไหมครับ ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะตอบว่าไฟฉาย แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะตอบว่า jisulife ตัวนี้ครับ เพราะ jisulife ตัวนี้เป็นทั้งพัดลม ไฟฉาย เครื่องเป่า และ power bank ในขนาดเท่าขวดน้ำเท่านั้นเอง กลับมาเจอกับกาบอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพัดลม 4 in 1 ที่รวมความจำเป็นในการไปแคมปิ้งเอาไว้ในตัวเดียว ซึ่งฟีเจอร์ในการเป็นพัดลมเนี่ยก็มีความแรงลมอยู่ที่ 16.5 เมตรต่อวินาที บอกเลยว่าความแรงระดับนี้เนี่ยสามารถต่อกับหัวที่ jisulife เขาให้มา ใช้เป็นเครื่องเป่าได้อีกด้วย แถมไม่ต้องถือให้เมื่อยมือครับ เพราะว่าเขามีขาตั้งมาให้ จะตั้งโต๊ะ ตั้งพื้น หรือแขวนในเต็นท์วางบนพื้นไม่เรียบ พัดลมตัวนี้ก็อยู่ได้ทุกสถานการณ์ครับ แถมในกล่องเนี่ยยังมีสมอบกที่ใช้ปักกับพื้นดิน แถมมาให้อีกด้วยครับ มาที่ในส่วนของไฟกันบ้างครับ Ultra One เนี่ยจะมีไฟ 2 แบบให้เลือกใช้ เป็นไฟ ambient แล้วก็ไฟโฟกัส โดยสามารถปรับได้ 3 ระดับ บอกเลยว่าระดับ 3 เนี่ยสว่างมากๆ ใช้เป็นไฟส่องทาง ไฟอ่านหนังสือ หรือใช้เป็นไฟถ่ายคลิปก็ได้เหมือนกันนะ แถมในกรณีฉุกเฉินเนี่ยเวลามาแคมปิ้งถ้ามือถือแบตหมดขึ้นมา เจ้าพัดลมตัวนี้ก็สามารถจ่ายไฟใช้งานแทน power bank ได้อีกด้วย แต่สิ่งที่สุดยอดที่สุดที่ทำให้ผมชอบเจ้าพัดลมตัวนี้มากๆ คือเขาสามารถพับได้เล็กจนมีขนาดเหลือแค่เท่าขวดน้ำเท่านั้นเองทำให้สะดวกต่อการพกพานะ ไม่ว่าจะใช้ไปต่างจังหวัด ใช้ไปแคมปิ้งหรือใช้ไปเดินป่า ก็ไม่กินพื้นที่กระเป๋าเราทำให้เรายังสามารถพกอย่างอื่นได้อีก บอกเลยว่าสายแคมปิ้งหรือสายเดินป่าเนี่ยห้ามพลาดจริงๆครับ แต่จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เดินป่าหรือไม่ได้ไปแคมปิ้งหรอกนะ แต่มีไว้ก็สะดวกดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตะกร้าด้านล่างเลยครับ